สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่อง Plant Cell เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ Plant Cell หรือเซลล์พืช นิวเคลียส มีลักษณะค่อนข้างกลม ทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมกิจกรรมต่างๆ ภายในเซลล์ เช่น การแบ่งเซลล์ รวมถึงเป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรม นั่นก็คือ ดี เอ็น เอ นิวคลีโอลัส สังเคราะห์ไรโบโซมเพื่อทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีน และรวบรวมกรดไรโบนิวคลีอิก ซึ่งทำหน้าที่ในการนำคำสั่งจากนิวเคลียสไปยังเซลล์ส่วนอื่นๆ เพอรอกซิโซม หน้าที่หลักเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาออกซิเดชัน หลั่งเอนไซม์แคตาเลส ย่อย เอช ทู โอ ทู ที่เป็นพิษให้เป็นน้ำ แหล่งที่พบ เซลล์พืช ตับ และไต ไรโบโซม ไรโบโซมมีหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับการสังเคราะห์โปรตีนในเซลล์โปรคาริโอตและยูคาริโอต ไรโบโซมของโปรคาริโอตมีขนาด เจ็ดสิบ เอส ไรโบโซมนี้ประกอบด้วยสองหน่วยย่อย คือหน่วยย่อยใหญ่มีขนาด ห้าสิบ เอส และหน่วยย่อยเล็กมีขนาด สามสิบ เอส ส่วนในเซลล์ยูคาริโอตมีไรโบโซมขนาด แปดสิบ เอส ประกอบด้วยหน่วยย่อย สี่สิบ เอส และ หกสิบ เอส หน่วยย่อยต่างๆของไรโบโซมประกอบด้วย อาร์ เอ็น เอ และโปรตีน อะไมโลพลาสต์ เป็นพลาสติดที่ไม่มีสี พบที่รากและส่วนหัวของพืช ทำหน้าที่เก็บสะสมแป้ง ไซโตพลาสซึมอยู่ระหว่างนิวเคลียสและเยื่อหุ้มเซลล์ แบ่งเป็นสองส่วนคือ ส่วนของเหลวและส่วนของแข็ง โดยไซโทพลาสซึมเป็นตำแหน่งที่เกิดกระบวนการต่างๆของเซลล์ ส่วนของของเหลว คือไซโตซอล เป็นของเหลวที่ละลายด้วยเอนไซม์และสารอาหารต่างๆ ส่วนของของแข็ง คือออร์แกเนล เป็นอวัยวะของเซลล์ เพราะเป็นองค์ประกอบที่ทำหน้าที่ต่างๆกัน เซลล์เมมเบรน หรือเยื่อหุ้มเซลล์ ประกอบด้วยฟอสโฟลิพิด และโปรตีน ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนที่เป็นของเหลวและออร์แกเนล ภายในเป็นเยื่อเลือกผ่าน เพื่อควบคุมการเข้าออกของสารต่างๆ จากภายนอกสู่เซลล์ เซลล์วอล ผนังเซลล์ อยู่ชั้นนอกสุดของเซลล์ พบในเซลล์พืชเท่านั้น เป็นโครงสร้างที่กำหนดขอบเขตและรูปร่างของสิ่งมีชีวิต ภายในผนังเซลล์ประกอบด้วยเซลลูโลสและเพคติน ทำหน้าที่เพิ่มความแข็งแรง ค้ำจุนโครงสร้างของเซลล์ ทำให้เซลล์คงรูป และป้องกันการสูญเสียน้ำของเซลล์ ไมโทคอนเดรีย เป็นแหล่งสร้าง เอ ที พี โดยกระบวนการหายใจในระดับเซลล์ สามารถเปลี่ยนรูปร่างหรือเคลื่อนย้ายไปมาได้ มีขนาดเล็กกว่าคลอโรพลาสต์ มีเยื่อหุ้มสองชั้น โดยชั้นในภาวะเป็นคริสตี้ ซึ่งจะยื่นเข้าไปในเมทริกซ์ โดยคริสตี้จะช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวของเยื่อหุ้มชั้นใน ตัวอย่างแหล่งที่พบ เซลล์ยูคาริโอตทั้งหมด หัวใจ สมอง เซลล์กล้ามเนื้อ และเซลล์อสุจิ วาคิวโอล คล้ายเวสิเคิลแต่ใหญ่กว่า มีหลากหลายหน้าที่ ฟู้ดแวคิวโอล ใส่อาหารที่กินเข้ามาของสัตว์ชั้นต่ำ เซนทรัล พบในพืชใช้บรรจุสารต่างๆ เช่น เกลือแร่ โดยส่วนของเยื่อหุ้มเรียกว่าโทโนพลาสต์ คอนแทรคไทล์แวคิโอล ขับน้ำส่วนเกินออกจากพวกโปรโตซัว แหล่งที่พบ สัตว์ชั้นต่ำ เช่น อะมีบา พารามีเซียม เซลล์พืช โปรโตซัวน้ำจืด คลอโรพลาสต์ หน้าที่หลักสังเคราะห์แสง มีขนาดใหญ่ เป็นระบบเยื่อหุ้มสองชั้น คือชั้นนอกและชั้นใน ลักษณะ ดี เอ็น เอ เป็นวงแหวน และมีไรโบโซมขนาด เจ็ดสิบ เอส เพิ่มจำนวนตัวเองแบบไบนารีฟิชชัน โครงสร้างภายในมีส่วนที่ยื่นเว้าเข้าข้างใน กลายเป็นส่วนที่เรียกว่าลาเมลลา ตัวอย่างแหล่งที่พบ สามารถพบได้ในเซลล์พืชเท่านั้น กอลจิคอมเพล็กซ์ หน้าที่หลักเติมคาร์โบไฮเดรตให้กับโปรตีนหรือไขมันที่ส่งมาจาก อี อาร์ นอกจากนี้ยังบรรจุและส่งออกสาร รูปร่างคล้าย อี อาร์ โดยโครงสร้างจะประกอบด้วยถุงแบนๆ สามถึงยี่สิบ ชั้น คล้ายแพนเค้ก มีหน้าที่รับถุง ขนส่งสารที่มาจากทั้ง อาร์ อี อาร์ และ เอส อี อาร์ โดยถ่ายโอนโมเลกุลที่ได้รับไปที่ถุงขนส่งใหม่และส่งต่อไปเซลล์เป้าหมาย เช่นเยื่อหุ้มเซลล์ แหล่งที่พบ พบได้ในต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำนม อสุจิ และเซลล์พืช ร่างแหเอนโดพลาซึม หรือเอนโดพลาสมิกเรติคิวลัม มีสองแบบคือแบบผิวเรียบและผิวขรุขระ แบบผิวเรียบหน้าที่หลัก คือกำจัดสารพิษในเซลล์ สังเคราะห์ไขมันพวกคอเลสเตอรอล สเตียรอยด์ กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อ เป็นชนิดที่ไม่มีไรโบโซมมาเกาะ อยู่ห่างจากนิวเคลียสออกมาจนถึงบริเวณเซลล์เมมเบรน มีมากในตับ เพราะต้องกำจัดสารพิษที่ได้จากอาหาร แหล่งที่พบคือ ตับ อัณฑะ รังไข่ ต่อมหมวกไตชั้นนอก เซลล์กล้ามเนื้อ แบบที่สอง คือแบบผิวขรุขระ หน้าที่หลักสังเคราะห์โปรตีนที่ใช้ภายนอกเซลล์ เป็นชนิดมีไรโบโซมมาเกาะ อยู่ตำแหน่งใกล้นิวเคลียส พบมากในเซลล์ที่หลั่งเอนไซม์ เช่นเยื่อบุลำไส้เล็ก พบมากในเซลล์ที่หลั่งแอนติบอดี เช่นเม็ดเลือดขาว พบมากในเซลล์ที่หลั่งฮอร์โมน เช่นต่อมใต้สมอง แหล่งที่พบคือตับอ่อน เยื่อบุลำไส้เล็ก เยื่อบุกระเพาะ เม็ดเลือดขาว และเซลล์ต่อมใต้สมอง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอออร์แกเนลของเซลล์พืช หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัย และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ